จันฉี ฉันไม่มีบ้านแล้ว แม่ฉันตายแล้ว ฉันเหลือตัวคนเดียวไม่มีแม่อีกแล้ว ฉันจะอยู่ยังไง เมื่อก่อนนี้เพราะมีแม่อยู่ เลยรู้สึกว่าเป็นบ้าน แต่ว่าตอนนี้ มันก็เป็นแค่ ห้องหนาวเย็นเหมือนน้ำแข็ง จะเรียกว่าบ้านได้ยังไงกัน
อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยนะ เฟิงเถิงกับเฟิงเยี่ยก็คือครอบครัวเธอไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ว่าฉันพยายามแค่ไหน เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเฟิง แต่ฉันก็ไม่ใช่อยู่ดี ฉันควรจะทำยังไง ปล่อยฉันไว้ที่นี่เถอะฉันอยากอยู่คนเดียว
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ฟังฉันพูดนะเธอดูสิ ฉันก็อยู่คนเดียวนี่บ้านของฉันฉันตัวคนเดียวยังมีบ้านเลย เธอก็มีได้เหมือนกัน ฮะ
แต่ว่าฉันเหนื่อยเหลือเกิน หลายปีที่ผ่านมาฉันไปเรียนต่างประเทศ ฉันทำงานหนักเวลาอยู่ข้างนอกฉันเหนื่อยจริงๆ
ฉันเข้าใจความรู้สึกเธอ ฉันก็ตัวคนเดียวเหมือนกัน ไม่เป็นไรนะ
จันฉี ถ้าเฟิงเถิงกับซูซาน เขาแต่งงานกัน ฉันจะแต่งงานกับเธอนะ นอกจากเฟิงเถิง มีแค่เธอที่ดีกับฉัน
เธอดื่มมากไปแล้วนะ
เฟิงเถิง
ตื่นแล้วเหรอ
อืม
มา เดี๋ยวนี้สิ
นี่คือ ออฟ เมื่อคืนนี้ ฉันตกใจนิดหน่อย
<laughs> ไม่มีอะไรหรอก แต่ฉันขอเตือนเธอไว้ก่อน วันหลังถ้าเธอดื่มห้ามอยู่กับผู้ชายคนอื่น เข้าใจไหม <laughs>
ฉันรู้เธอพูดตั้งหลายครั้งแล้วแต่ฉันอยากบอกเธอว่า ขอบใจนะ
กอดหน่อยสิ มีสาวสวยอยู่ในบ้านทั้งที มันยากมาก ที่ฉันจะควบคุมตัวเองได้ เธอจะไม่ให้รางวัลหน่อยเหรอ?